นี่จ้า อีกสวนหนึ่งนะจ๊ะ สวนมีไม่เยอะนะเพื่อนๆ แค่นี้เอง นี่ กว้าง เอ่อ สามคูณหก ได้ไหม นี่ ดูจ้ะ
จะสามคูณสามป่ะหรือสาม
อืม
สามคูณสาม
นี่จ้า ผักกาดเขียว
นู่นไปถ่ายตรงนู้น
แล้วก็มี เอ่อ ถั่วฝักยาว
ไม่ใช่
ถั่วฝักยาว แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแครอทนะจ๊ะ นี่ตระกูลถั่วฝักยาวทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ นี่ แล้วก็มีหัวไชเท้าสีแดง ฝั่งนี้นะจ๊ะ หัวไชเท้าสีแดง
มันน่ากินจังไหม
อืม หัวไชเท้าสีแดง
ทำไมไม่ลงมาว่าซิลิปินอ่ะ นางไม่ลงมา
แล้วก็มะเขือเทศฝั่งนู้นนะจ๊ะ นั่น และไอ้ที่เห็นแถวยาวๆนี่ เอ่อ สตรอเบอรี่นะจ๊ะ สตรอเบอรี่แถวยาวแถวนี้ทั้งแถวเลยนะ นี่ สตรอเบอรี่ทั้งแถวเลย แล้วก็สงสัยชอบกินผักกาดเขียวนะ อันนี้ของฟิลิปปินส์ใช่ไหม
ใช่ อันนี้ของฟิลิปปินส์
อ๋อ แล้วก็นางปลูกอันนี้ได้สวยมากเพื่อนๆ ผักกาดนู้นข้างนะ
เถิดไปนู่นสิ
คือหน้าขยำเกลือแท้ ถ่ายเห็นเห็น หน้าขยำเกลือแท้
ถ่ายไปนู่นนู่น
แล้วก็มีถั่วฝักยาวดู นี่จ้ะ ปีหน้านุ่นต้องปลูกให้ได้อย่างนี้ เอ่อ จริงๆแล้ว
นางปลูกดอกไม้สวยไหม
อ่า จริงๆแล้วปีนี้เขาออกดอกสวยนะของนุ่น แต่ทีนี้เขาออกฝักไม่ทันจ้ะ นี่ สวยสวย
อุ้ยลูกใหญ่นี่อุ้ยมาถ่ายลูกไอ้นี่
ได้กินแล้วได้กินแล้วนะจ๊ะ ได้กินแล้ว แล้วก็ดูสะออนต้นไอ้นี่เขามากเลยค่ะ ผักกาดเขียว
นี่ ลูกผักกาด
นะ
ผักผักบวบใหญ่อะ
ผักกาดเขียว นี่จ้าแค่เนี้ยนะพื้นที่นิดเดียวปลูกได้กินแล้วจ้า เดี๋ยวไปดูเอ่อฟักทอง ฟักทอง ฟักทอง ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฟักทอง อ๋อ ไม่ใช่ฟักทองค่ะเพื่อนๆ บวบ อ่ะ อันนี้ผักกาดเขียวนะคะ นางปลูกได้เก่งมากดู ดู นางปลูกได้สวย แล้วก็ได้เก่ง เดี๋ยวขอดูอันนี้หน่อยเนาะ นี่นึง ป๊าดเพื่อนๆ เห็นกันไหมน่ะ พอดีเจ้าของเขาไม่อยู่นะ แอบถ่าย ไม่น่าจะเห็นนะคะ แต่เท่าที่นุ่นส่องเข้าไปเนี่ยเห็นไหม เอ่อบวบนะจ๊ะ ใหญ่มาก แล้วก็มีฟักทอง เป็นแล้วเป็นแล้ว นี่จ้า แค่นี้พื้นที่นิดเดียวเองจ้าเพื่อนๆ พื้นที่นิดเดียวไม่ใหญ่ นี่ ถั่วฝักยาวก็เหลือกินเหลือใช้ อ่า ดู ถั่วฝักยาวเหลือกินเหลือใช้ ผักกาดเขียวงามมาก สลัดก็มีให้กินนะมะเขือเทศก็มี แล้วก็สตรอเบอรี่ก็มี นะ มีสารพัดเลยจ้า ดู ที่พื้นที่แค่นี้ค่ะ แค่นี้แต่มีทุกอย่าง นี่จ้ะเขาใช้เเวลาว่างนะ เอามาทำนิดๆหน่อยๆนะ พอได้ออกกำลังกายจ้ะเพื่อนๆจ้า ดู เก็บสวนฟิลิปปินส์มาฝากนะ สวนฟิลิปปินส์เขาก็มีดีจ้า คนไทยอย่างนุ่นอายเลยนะ คนไทยอย่างนุ่นได้แต่ดอกนะจ๊ะไม่ยังไม่ได้ฝักเลย นะ นี่ดู คลิปนี้ก็เอาสวนฟิลิปปินส์มาอวดประมาณนี้นะจ๊ะ ก็ไม่ต่างกับสวนไทยนะคะ แต่นางปลูกได้สวยมากจ้าหวัดดีค่ะเพื่อนๆจ้า